เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีสถาบันบำราศนราดูรมั่นใจวิธีจัดการศพผู้เสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มาตรฐานสากลไม่แพร่กระจายเชื้อ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีปลัดสาธารณสุขให้ทุกจังหวัดติดตามคนกรุงกลับบ้านส่งอสมในวิธีแยกตนเองอยู่บ้าน สิบสี่ วันเร่งประชาสัมพันธ์มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอนุสรณ์ซัดนายกรัฐมนตรีประกาศใช้พรกฉุกเฉินควรมีเป้าหมายเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไม่ใช่การควบคุมสื่อจี้รัฐบาลให้ความชัดเจนกับประชาชน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีเลขาธิการสภาเผยข้าราชการเริ่มทำงานที่บ้านตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ขณะเจ้าหน้าที่ห้องสมุดสภา หก คนกักตัว สิบสี่ วันแล้วหลังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำงานที่ห้องสมุดล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเรือแสนแสบคัดกรองเข้มขณะผู้โดยสารยังใช้บริการเป็นจำนวนมากแม้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup